สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างขายของนะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจดูสินค้าได้ที่บ้านโนนคำ ตำบลหนองแวง อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้า มีบริการส่งและติดตั้งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านข้างตัวรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นที่วางถังนะคะ หรือลูกค้าจะวางอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ เรามาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้จะเป็นโช้คสองตัวนะคะ ล้อซี่ลวดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นที่วางถังแก๊สนะคะ ใส่ถังแก๊ส สิบห้าโลกับเจ็ดโลได้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นที่วางหัวเตาแก๊สนะคะ ไว้สำหรับทอดลูกชิ้นหรือลูกค้าจะค้าขายอะไรก็ได้หมดนะคะ ฝาท้ายเปิดได้นะคะลูกค้า เสาถอดออกได้นะคะ ถอดจากมุมนี้นะคะ ลูกค้า หลังคาถอดได้นะคะ ถอดจากมุมมุมนี้นะคะ ผ้าใบเดี๋ยวแม่ค้ายิงน็อตให้นะคะ ตอนนี้มุงให้ชมเฉยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ใครอยากมีอาชีพสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รีวิวให้ดูประมาณนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ